เอ้าอย่ามองขึ้นไปโอ้โห กี่วันถึงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตกเฮ้ยจะโอ้โห เสียว โคตรเสียว เสียวโอ้ยซีดโอ้ยซีด โอ้ยเหงื่อมือเปียกมากแฉะมากดูในกลุ่ม Discord นะคุณเห็นเหงื่อในมือผมปะเยอะมากแล้วมันออกมือออกเท้าหมดเลย ขอร้อง โอ้ โอ้ย เสียว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะถึงแล้ว พ่อถามว่าดูอะไร เล่นเกมครับเล่นเกมเกมหวัดเสียวผมจะถึงแล้วเอ๊ะ ตกใจ โอ้โห ค่อยๆเก่งมาก ค่อยๆนะ เฮ้ยเดี๋ยว มันไปงี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห เสียวมากเลย ตะแคงนะตะแคงโอเคชอบเลยตะแคงแบบนี้ค่อยๆนะค่อยๆนะตรงนี้มันเสียว โอ้ยใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเร็วเร็วเร็วใกล้ถึงแล้วเร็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 วถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> คือถ้าเสร็จเนี่ยก็ต้องไปล้างแล้วล่ะล้างมือล้างเช็ดทำความสะอาดคีย์บอร์ดเมาส์อะไรเงี้ยโอ้ จะถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้ <laughs> สาธุล่วงสักทีแกล้งนะ โอเคเราต้องไปต่อทางไหนก็น่ากลัวทั้งนั้นเลยอะแก เฮ้ย เสียว เฮ้ยโห โอ้แต่ดีมันไม่ได้ตกลงไปข้างล่างสุดรวมๆน่าจะครับ โอ้โห โอ้โหตรงนี้อันตรายมากเลยอ่ะ มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมมันถึงจะได้เนี่ย ไหนว่าชิวๆนี่ไม่ชิวแล้ว ใช่ไหม เกาะไว้ เกาะไว้โอ้โหเกาะไป เกาะไว้ เกาะไว้ เกาะไว้โอ้โห เสียวทุกครั้งเสียวเกิน เฮ้ย no ทำไมมันไม่เกาะอ่ะ Oh no โอ้มันไกลมากเลยนะ โอ้โห เธอขนาดนั้น ให้ฉันได้ เอาจริงก็ วิวก็สวยแล้ว อย่าไปโลภมากปีนสูงไปทำไม นี่ไปหามุมสวยๆด้วย วิวเห็นเมือง ก่อนเธอจะไปขอร้องเธออีกครั้ง <laughs> มันจำเป็นสำหรับเธอขนาด ให้ฉันได้โอบกอด เหมือนว่ายังรักกัน